เราก็เหมือนกับเราต้องมาถ่ายทอด
ครับ
สมมติเราเนี่ยอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่ง
ครับ
เพื่อจะมาเล่าให้ยุ้ยฟังเนี่ย เพราะหนังสือมันไม่มีโทนเสียงนะ
ไม่ไม่ไม่อ่า
เราอ่านมาเสร็จแล้วเราต้องมาแบบว่าทำเหมือนกับเขาเรียกว่า encoding เหมือนทำรหัสทำเปลี่ยนใหม่
อ่า
ให้คนอีกคนหนึ่งสื่อให้คนหนึ่งเข้าใจ
อ่า
แล้วเขาจะแบบว่า decoding ของเขาเองนะเพราะฉะนั้นอย่างพี่เราชอบ
อ่า อ่า
ชอบอ่านหนังสือ
ครับ
แล้วชอบมาเล่า
อ่า
นะ
รายการวิทยุเราอะนั่นแหละจะเป็นอย่างนั้น
อืม ชอบชอบเล่า
อ่า
ชอบเล่าเอานะแต่นี่
อ่า อ่า
บางคนเล่าเก่งบางคนเล่า dirty joke เก่งนะโอ้โหเห็นภาพเลยนะ
เออครับ พี่ก็เก่งนะ
พี่เรา dirty ไม่ค่อยไหวนะคือไอ้เล่าอย่างอื่นเนี่ยได้ชอบชอบ
เออ เออแต่โจ๊กก็โจ๊กอยู่แล้วเออแต่อ่า
ชอบเล่า เออแล้วนี่แต่บอกว่าเนี่ยมันต้องมาทำให้ทำให้แบบว่าฟังง่ายๆนะให้คนเขา
อ่า
get ในสิ่งที่เราต้องการ get
อ่า
บางทีเล่าเสร็จแล้วไม่ขำอ่ะ
อืม
อ้าว
เออ
มันไม่รู้ว่ามันไปเล่าเรื่องอะไรนะ
อ่าครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดว่าพอถ้าเราประสบความสำเร็จคือเราบอกว่าให้เขาทำความเข้าใจเขาก็ต้องขำไม่ใช่เล่าโจ๊กเสร็จแล้วทุกคนเงียบมันก็ต้องไม่ขำ
อืม แล้วเราขำเอง
เราขำเอง <laughs> ส่วนใหญ่นะมันต้องขำเองพี่เราก็ว่าอย่างนั้นนะนะคะ
<laughs> ครับอ่าอ่ะเดี๋ยวดูอีกสักเฟรมแล้วต้องขอพักโฆษณาก่อนนะครับครับ
นะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่า
ดูโว้
การที่แบบว่าจะเป็น effective communication นะการการสื่อสารที่ได้ผล
เฮ้ยอันนี้ดีฮะ ครับ ฮะ โอ้เจ็ดซี
มี เจ็ด ซี
โอ้จดหน่อยครับจดหน่อยท่านผู้ชมอันนี้อันนี้เยี่ยมฮะฮะ
นะฮะ
อืม
คือหนึ่งเวลาพูดไปเนี่ยต้องน่าเชื่อถือ
ครับ อ่า
ไม่พูดพูดแล้ว
อืมมันเลื่อยเปื่อยมันน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหรง
ไม่รู้มันมัน
อะไรก็ไม่รู้
มันคนเราจะเชื่อไหมเวลายุ้ยพี่มาบอกว่า
ฮะ
เมื่อกี้ยุ้ยบอกพี่มาว่ามันชื่ออะไรนะฮาร์ดแวร์
อ๋อ กระด้างพันละมุนพัน
กระด้างพันพี่บอกว่าจะเชื่อยุ้ยดีไหม
อ่า อืมจอยสติ๊กจอยสติ๊กที่ใช้ใช่นั่นนะฮะแท่งหฤหัน
พี่บอกก็ไม่รู้จะเชื่อยุ้ยดีไหมเฮ้ยแต่พี่บอกก็ต้องเชื่อนะเพราะว่ายุ้ยเป็นคนที่น่าเชื่อถือใช่ไหม
โอ้ โหครับ
แท่งหันหรือหันอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าแล้วเข้าพง
มันจะคิดว่าแท่งอื่นมันจะคิดว่าแท่งอื่นนะยุ้ย ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยความน่าเชื่อถือเนี่ยมันต้องมาก่อนแล้ว
เออครับ
C ตัวแรก C ที่สองคือ
อ่าครับ credibility ครับ
content ต้องมีสาระ
แน่นอนโอ้นี่นี่มันมาคู่กันเลยนะ
นะฮะ
ความน่าเชื่อถือมันก็มีอยู่ที่ตรงสาระด้วยนะอืม
บางทีพูดไปแล้วไม่ไร้สาระ
อ่า
นะฮะ
ครับ
ต้องชัดเจนเราบอกแล้วบางทีคนเราเนี่ยที่บอก clear and compellingly
อ่า clearly clarity โอ้โห
ใช่ไหม
compelling นี่เลย
เออ
อ่าฮะ
ใช่ไหมมันต้องจะแจ่มชัดนะฮะ
อ่า อ่า
แล้วก็รู้ว่าคนนี้หมายความว่าอะไรนะฮะแล้วก็มี
ครับครับ
context คือ
คือเหมาะ
ให้เหมาะ
อืม
นะคะเหมาะกับโอกาสที่ต้องใช้
ครับ ครับ
นะคะมีช่องทางในการสื่อสาร
ครับ อืม
อย่างสมมติว่าเราสื่อสารในวิทยุเนี่ยเขาไม่เห็นหน้าเราใช่ไหม
อ่าเราก็ต้องใส่อ่า
เราต้องใส่อารมณ์มากกว่านะ
ไอ้ใช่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 ห
อ่า มันัเราแต่ก่อน
วเราะก็อาจจะมากกว่าปกติหน่อย
แต่ก่อนนี้นะพี่เราฟังละครวิทยุอะ
เออ
เนอะ
ผมก็ฟังนะเสนีบุษปเกตอืมพี่ผมรุ่นนั้นนะอืม
พี่เรา พี่เรารุ่นเดียวกันมั้ง
ฮะ อ่า
นะ
ครับ
แล้วนะพี่เราก็เออก็ฟังนะฮะแล้วก็บอกว่าอุ้ยพวกผีเนี่ยมันก็เป็นผีจริงๆนะหนังผีอะไรละครผีเนี่ยนะฮะแล้วก็นั่งฟังแล้วก็แบบว่าโอ้โหคนเนี้ย
ฮะ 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 อืมเสียงเสริงมา ฮะ อ่า อืม
เราก็จำได้ชื่ออะไรผาสุกอะไรไม่รู้นะ
ครับ ครับ
แล้วพี่ก็เออแบบเก่งนะฮะตั้งแต่ประดิษฐ์กันจารึกเนี่ย
โอ้กันตนากันตนา
กันตนานะเพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่า
ครับ
channel ไหนในการสื่อสารเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสื่อสารให้ตาม
ครับ
channel นั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็มีความต่อเนื่อง
ครับ อ่า
นะคะ continuity
ครับ
นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า แน่นอนด้วยนะ consistency ด้วยครับพี่แมวครับอืมอ่า
ใช่ ต่อเนื่องและแน่นอน
ครับผม
แล้วก็ดูว่า
ฮะ ฮะ
audience ของเราอะ
คือใคร ต้องคุณต้องให้ชัดเจนตรงนี้นะครับเอ่อ clarity
แล้วเมื่อกี้ที่บอกที่เราจะพูดกับคนแบบนี้เราไปพูดใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปเขาก็ไม่เข้าใจ
ฮะ ฮะฮะ อ่า ไม่รู้เรื่องหน้าเหวอเลยอะไรแบบนี้นะครับอ่ะดู เจ็ด ซี นี้ไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แมวพักจิบน้ำนิดหนึ่งนะ
นะคะ
<laughs> วันวันนี้พูดเยอะเสียงเสริงมีขึ้นเสียงสูงมีอะไรโอ้โหหลายอย่างนะเพราะปกติจะไม่ใช้เสียงขนาดนี้นะครับอ่ะพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาสรุปกันครับเรื่องนี้ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขี
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
ไม้คอนวูดสร้างบ้านสวยสไตล์ไม้ธรรมชาติ คอนวูดร่วมสร้าง สี่สิบ ปีอินทรีรากฐานสู่อนาคต
เบนซ์ทองหล่อปรับโฉมใหม่ สะดวกสบายกว่าเดิม และจิบชาหรือดื่มกาแฟก่อนสิครับ ชมรถรุ่นใหม่ หรือทดลองขับ เชิญเลยนะครับ ท่านจะซ่อมรถ เชิญที่ชั้นล่าง ถ้าจะแก้วงสวิง เชิญกับไวดิ้งกอล์ฟ อยู่ชั้นบน ระหว่างรอรับรถ เชิญสปาเล็บ และนวดเท้า
ที่ชั้นสองค่ะ
ยังมีที่ว่างอีกเยอะสนใจโทรมาเลยนะครับ ผมอยู่ทั้งวันแล้วครับ
ครับก็กลับมาคุยกันต่อนะฮะเมื่อกี้เนี่ยชัดเจนว่าถ้าเผื่อเราอยากจะให้การสื่อสารของเราเนี่ยมันได้ผลนะครับมันควรจะประกอบด้วย
ค่ะ
เจ็ด ซี นะฮะอันนี้ก็เลยเรียนท่านผู้ชมไปนิดหนึ่งว่าเมื่อกี้ถ้าเผื่อจะจดไว้หน่อยก็จะดีนะครับแล้วเวลาท่านไปพูดอะไรยังไงเนี่ยนะฮะให้มันอยู่มีองค์ประกอบนะฮะเจ็ดข้อนี้เนี่ยพี่แมวก็ค่อนข้างมั่นใจจากประสบการณ์ตรงว่าสื่อสารได้แน่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่
ฮะ ครับ
<clears throat> เราคิดว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วโดยเฉพาะสมมติว่าเราเราจะสื่อให้คนหมู่มาก
ครับ อ่า
เข้าใจ
อ่า
นะเราจะบอกว่าเรามีเอ่อ road map
อืม
นะฮะ
คำนี้
กำลังคิดเนี่ย
เขาคิดฮิตครับฮิตฮิตฮิตมาเป็นเดือนแล้วครับเนี่ย
ที่ ที่ที่บริษัทที่เรามี road map นะฮะห้าปี road map
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปแบบไหน
ครับ
นะฮะเราก็ต้องบอกเขาว่าเราจะไปแบบนี้
ฮะ ครับ
มี direction แบบนี้ ถ้าคนนี้พูดซี
ฮะ
อี โอ พูด นะฮะคนไหนเป็น spokesperson คนนี้พูดทุกคนต้องเหมือนกันหมด
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่คนนี้พูดอย่างหนึ่ง
อืม
ไอ้คนนี้มาอีกพูดอีกอย่างหนึ่งใช่ว่าไอ้คนนี้ถ่ายทอดให้อีกคนหนึ่งไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัววันไอ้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 ตัวที่เขียนไว้เนี่ยนะฮะ
ข้อความเดียวเนี่ยข้อความเดียวกันเนี่ยมันต้อง
ข้อความเดียวกันเนี่ย แปลแล้วสื่อสารเหมือนกัน
ครับ
นะไม่เข้าใจก็ต้องคุยกันก่อน
คนรับสารก็ต้องเข้าใจ
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้คนรับสารเนี่ยมันจะเข้าใจมันไม่รู้จะเข้าใจคนไหนนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว
ในทางเดียวกัน ฮะ ครับ ครับ
เจ็ด ซี เนี่ยว่า
ฮะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับท่านผู้ชมเจ็ดสี่เนี่ยครับครับเนี่ย
นะฮะ ก็คือหนึ่ง
ฮะ
เอ่อ credibility นะคะความน่าเชื่อถือ
ครับ ครับ
ต้องมีสาระมี content นะคะ
ครับ ครับ
clearly ต้องมีความชัดเจน
น่าเนี่ยเนี่ยสำคัญเลยแล้วเนี่ยฮะ
มี context
ครับ
นะคะ
เหมาะสม
นะ
นะ
channel ไปทางไหน
ครับ ฮะ
นะคะมีมี ความแน่นอน
ครับ
นะคะ
และต่อเนื่อง
และต่อเนื่อง
และอันสุดท้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ
นะคะ
อืม
clarity of audience คือความสามารถของผู้รับสารนั่นเองเราต้องรู้ก่อนว่าผู้รับสารเนี่ยเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นวิธีการเพราะฉะนั้นพี่เอาว่าบางทีพูดยากนะคะคนที่มานั่งใน
ครับ ครับ ใช่
audience เราเนี่ยเขามีหลายระดับ
ฮะ ใช่
เราพูดได้ลำบากนะเพราะเราไม่ได้ segment ไว้ว่าคนนี้พูดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย
ครับ
ที่จะทำให้ง่ายขึ้นเนี่ยนักเรียนห้องเดียวกันนะคะ standard เดียวกันเนี่ยก็สอนง่ายแต่บางคนเนี่ยค่ะต่างมีความแตกต่างกันเยอะ
ครับ อ่า ครับ ฮะ
ก็ต้องพูดภาษา
ฮะง่ายง่าย
ง่ายๆเพราะฉะนั้นเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นบริษัทอะไรก็ตามพูดกับคนหลายระดับเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
มันต้องเอาง่ายๆ
อืม
keep it simple
อ่า
นะคะ
ครับนี่นี่นะฮะอันนี้คือคือเรื่องของเจ็ดสี่นะครับอ่ะพี่แมวจะสรุปอะไรยังไงไหมฮะยังยังมีเวลาครับ
ค่ะ ค่ะก็ก็ก็จะเห็น ก็จะเห็นว่าที่เราทำมันฮะอย่าอย่าลืมว่าการพูดเนี่ยมันแค่น้อยนิดเองไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ ใช่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
น้ำหนักโทนเสียง
เนี่ย
ยังมากกว่าอีกนะคะ
ฮะฮะ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะแต่ที่สำคัญที่สุดคืออะไร
แต่ ฮะ ฮะ
ภาษากาย
นี่แหละ body language
ใช่ไหมฮะ body language ว่าเฮ้ย
ครับ อืม
อย่างพี่แมวบอกว่าไม่เป็นไรหรอกที่แมวเล่าให้ฟังว่าเขาทำไวน์หกใส่เสื้อพี่แมวอะ
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอก แล้วเรา
เพราะว่าไวน์แพงกว่าเสื้อ
ใช่ไหมแล้วเราบอกเขาบอกว่า
ฮะ ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืม
ไม่เจ็บหรอกค่ะ
แต่ตา
แต่ตาแบบ
อืมมึง
เดิน
ส้นสูงขนาดนี้เหยียบอืม
อืม
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้ไอ้ตัวนี้ค่ะมันสำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราจริงใจหรือไม่จริงใจเนี่ยมันออกมาจากข้างใน
ครับ ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเราโกหกไม่ได้เขาก็บอกว่าวันนั้นที่เราฟังรายการนะเขาบอกว่า
ครับ ครับ ฮะ
จะทำให้คน
ฮะ
รู้ว่าจริงใจหรือไม่จริงใจนะฮะว่าตอนไหนเป็นใครให้ดูตอนที่ไม่ตั้งใจเผลออย่างเช่นว่าออกมาจากลิฟต์เนี่ยเราเจอคนนี้เราไม่ชอบปุ๊บเนี่ย
ครับ อ่า
เราทำทำหน้าไม่ถูก
อ่า
นะฮะเราเกลียดคนนี้เรา
อ่า ฮะ
อ้าวคือทำหน้าไม่ถูกจะยิ้ม
เป็นอะไรที่แสดงออกมาโดยไม่ได้มีการเตรียตระเตรียมไว้ก่อนนี่แหละจะเห็นชัดเจนเลยเพราะ body language เนี่ยมันปิดบังยากมันปิดบังยาก
อะไรเงี้ย เตรียม ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ค่ะ
นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของการสื่อสารนะครับนะมีมีเอ่อ
ใช่
how to ไว้ให้หน่อยเป็นเป็นตัวย่อตัว C เจ็ด ตัวนะครับก็นำเสนอกับท่านตามนี้นะฮะเวลานำเสนออะไรก็พยายามหรือเวลาพูดสื่อสาร
ค่ะ
communicate อะไรกับใครยังไงก็ขอให้อยู่บนพื้นฐาน C เจ็ด แปดตัวนี้นะครับ
สี่เจ็ดแปดตัวแล้วก็ต้องให้รู้ว่าใครเป็นใครแล้วที่สำคัญที่สุดคือ
ครับ
keep it simple
ใช่ง่าย
ทำให้มันง่ายๆไว้
ง่ายเข้าไว้ก่อน
ค่ะ
นะฮะง่ายไว้ก่อนพ่อสอนไว้ <laughs> อันนี้ง่ายไว้ก่อนพี่แมวสอนไว้นะฮะเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับนะฮะก็ไว้ติดตามถ้าเป็นคิวของพี่แมวก็ทุกสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนะครับก็จะมีเรื่องอย่างนี้นะที่ทำกันในองค์กรของปูนอินทรีเราเนี่ยนะครับมาเสนอกับท่านครับแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารลูกค้าสัมพันธ์ของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนและผมโอวาทลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ